หนาเท่าไหร่ถึงจะอร่อยคะ
อ๋อส่วนมากถ้าเป็น tenderloin เราจะน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ
เรียบร้อย
ก็อยากให้ผู้ปกครองนะฮะ ที่มีลูก แล้วก็ชอบทำอาหาร จะได้มีเวลาอยู่กับลูก ก็ควรจะดูรายการนี้ฮะ
เนี่ยไปลุม
เนี่ยมันจะยับยับย่นย่นไม่น่ากิน
Just enjoy the show. ขอบคุณค่ะ